ขอขอบคุณโนเกียลูเมีย 730 ผลิตภัณฑ์คอลลี่ดรโทบิ 8,000 มิลลิกรัม Win Holistic Clinic ความงามที่คุณสัมผัสได้ The beauty you can feel Chevrolet Find new roads. Debut X Infinite Multiplicity worldwideweb.debutx.com แกะดำโมบายคาเฟ่ worldwideweb.แกะดำคาเฟ่ .com LEH Ladakh ถึงแม้จะมีรายได้จากภาคเกษตรกรรมแบบพึ่งพาตนเอง แต่อีกหนึ่งช่องทางหลักของรายได้มาจากการท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก เดินทางมาเที่ยวที่ LEH Ladakh ได้โดยทางเครื่องบิน ยังมีอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถเดินทางเข้ามาได้ก็คือ ทางรถยนต์เข้ามาทางนิวเดลี หรือว่ามาจากแคว้นแคชเมียร์ก็สามารถเดินทางมาที่ LEH Ladakh ได้โดยง่ายในฤดูการท่องเที่ยว
ห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องโถงนะครับ ก็จะมีลวดลาย ภาพสีเฟสโก้ ที่ฝาผนัง รูปพระโพธิสัตว์ ตามแบบฉบับของทิเบตครับ นี่ก็เป็นห้อง สวดมนต์ฮะเป็นห้องสวดมนต์ ของวัด เดี๋ยวจากนี้เราไปดูส่วนต่างๆของวัดกันนะ ในส่วนอาคารนี้นะครับยังคงเป็นห้องสวดมนต์นะครับซึ่งมีความ เก่าแล้วก็ขนาดนี้จะเล็กกว่าห้องสวดมนต์ของวิหารหลักของสำนักสงฆ์ครับ อาคารที่เห็นนี้นะครับแปลว่าน่าจะเป็นโรงครัวของวัดครับ ตอนนี้เป้อยู่ที่วิหารใหญ่ของวัดนะครับ มาไหว้พระ นะครับ แล้วก็ขอพรท่าน มีความรู้สึกว่า สงบร่มเย็นมาก ด้วย องค์พระด้วยสถานที่ในวิหารเหล่านี้นะครับ ทำให้จิตใจเป้เนี่ยได้สงบร่มเย็นมากเลย ที่วิหารหลักของวัดแห่งนี้นะครับ เรียกว่าสิ่งที่แปลกที่สุดเลยตรงกลางนี่จะประดิษฐานสถูป และตรงกลางสถูปนะครับ จะมีพระพุทธรูปปางประธานพร ด้านข้างก็จะมีพระศรีอริยเมตไตรซึ่งทั้งสององค์นั้นก็จะมีปางที่แตกต่างกัน ส่วน รอบ ทั้งสี่ด้านของพระวิหารด้านในนั้นจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเป็นภาพ พระ สัมมาสัมพุทธเจ้า ใน ปางต่างๆครับ ว่าเข้ามาถึงที่นี่แล้วเนี่ย แปลกแตกต่างจากที่อื่นและที่สำคัญที่วิหารวัดแห่งนี้ องค์ดาไลลามะองค์ปัจจุบันท่านได้เสด็จมาที่วัดแห่งนี้ด้วยครับ
เฉลยคำตอบเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เส้นทางสายแพรไหม Silk Road นั้นเชื่อมเข้าสู่เปอร์เซียและยุโรป รายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูก 8 ท่านมีดังต่อไปนี้ค่ะ ทางรายการจะติดต่อคุณกลับไปพร้อมเครื่องปั๊มลมดิจิตอล My and Car รุ่น Black Hawk มูลค่า 2,590 บาท ผลิตภัณฑ์จาก My and Car และสัปดาห์นี้ The Insider ชวนแฟนรายการร่วมสนุกตอบคำถามลุ้นรับผลิตภัณฑ์จาก My and Car The Insider ได้กล่าวถึงช่วงฤดูการท่องเที่ยวของ LEH LADAKH อยากทราบว่าในช่วงเวลาเดือนใดที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยว LEH LADAKH มากที่สุด 1. เดือนธันวาคม อากาศหนาวจัด -24 องศา 2. เดือนกรกฎาคม อากาศดีมาก ท้องฟ้าแจ่มใส ร่วมส่งคำตอบชิงรางวัลปั๊มลมไฟฟ้า My and Car รุ่น Home and Car มูลค่า 2,450 บาท 8 รางวัล รางวัลละ 1 เครื่อง เพียงคุณคลิกไลค์ที่แฟนเพจ The Insider TV แล้ว Inbox เข้าไปตอบคำถามได้เลยค่ะ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในรายการในวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายนนี้ ร่วมสนุกส่งคำตอบกับรายการและ My and Car กันมามากๆนะคะ